นะครับส่วนเซ็ต โอ้โหอันนี้ลุ้นหนักครับเมื่อวานลงไปเก้าจุดสำหรับตัวของเซ็ต วันนี้เราจะบอกว่าฝั่งของเซ็ตเองลุ้นการ rebound ครับ เพราะราคาน้ำมันปรับขึ้นอ่ะกลุ่มต่างๆนะครับกลุ่มขายน้ำมันดิบได้ประโยชน์จากสต็อกน้ำมันดิบนะครับก็ดี นะครับผมแล้วก็เอ่อเรื่องของ OPEC Plus นะครับที่จะลดกำลังการผลิตก็เป็นบวกต่อน้ำมันนะครับวันนี้พระเอกของเราคือกลุ่มน้ำมันกลุ่มพลังงานนะครับที่จะทำให้เซ็ตเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น นี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ เน้นนะครับถ้าซื้อตรงนี้ได้ยิ่งดีครับแปดสามหก stop นะครับอาจจะ ลึกมานิดนึงนะครับเป็นแปดสามหนึ่ง แปดสองเก้านะครับแปดสองเก้าเป็น stop นะครับแปดสองเก้าเท่านั้นนะครับก็ไม่ไกลมากประมาณสักเจ็ดเหรียญ นะครับเจ็ดจุดถ้าไม่หลุดมีโอกาสเห็นการ rebound ครับรอบนี้สำหรับเซ็ตห้าสิบ ฉะนั้นอยู่